มาฟังคนนี้เขาก็สู้ตายเหมือนกันคุณจ๊ะจ๋ากับรักปาฏิหาริย์ครับ
ในวันที่ท้องฟ้าสีมน ต้องเจอกับหยาดฝน ต้องทนหนักแค่ไหน แต่ในใจฉันลึกๆไม่เคยนึกจะหวั่นไหวด้วยความรักมันต้องผ่านไปด้วยดี รอคอยอดทนได้ทุกอย่าง เพราะฉันมีความหวัง และยังเชื่อต่อไป ว่าต้องมีใครคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนจะได้พบจะได้เจอในสักวัน ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน จริงๆ ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่งของฉันที่ขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน จริงๆ ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน สักที
จ๋าเอ้ย ยึดแนวนี้ไว้ลูก
วันนี้มาท็อปฟอร์มมากเลยอะนะมากกว่าทุกๆครั้งอะไรเงี้ยวันนี้รู้สึกว่าเอ้ยจ๋าเตรียมตัวมาดีมากเลยอะ
ไม่แล้วด้วยเสียงด้วยอะไรด้วยครับวันนี้เสียงคือแบบ
แล้วก็เลือกเพลงดีด้วยนะแต่ละอันแต่ละรอบอะลูก
เต็ม